ไฟคนก็ไฟ
เอา จะเดินก็บอกก่อนเด้อทีหลังน่ะ คอยปิดประทัน
บันไดพี่เสือเอาบันไดเขาหน่อย
ครับ
บันไดบันได
อยู่ไหน
บ้านเสือพาไปนี่นะคะเจ้าของบ้านนะคะ เสือพาไปได้บ้านแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ มีแต่คนยินดีด้วยทุกคนเลยนะคะ นี่กับเสือพาไปนะคะ นี่ นี่เพื่อนมูชูอัพคลิปอย่างเดียวเลยนะ ไม่สนใจใครเลยได้คลิปก้มหน้าก้มตาใหญ่เลยนะคะ แต่ละคนนะคะ วิ่งเข้าบ้านใครบ้านมันใครมี ไวไฟ ก็วิ่งทันเราไม่มีเราก็อยู่ตรงนี้แหละ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ